สวัสดีครับ พบกับทีมงาน A Auto Sale อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ วันนี้ผมจะพามาดู กระบะหน้าหวานนะครับพี่ นี่ กระบะหน้าหวานราคาถูกนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับพี่ คันนี้เป็นเชฟโรเลตนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สวยๆ จัดทรงสวยๆครับพี่ ล้อแม็กท่อแต่งนะครับพี่ คันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับ คันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับพี่ เดี๋ยวเราไปดูภายในของกันนะครับพี่ว่าภายในของเจ้าตัวเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเนาะว่าเจ้าตัวเชฟโรเลตคันนี้เป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ อือหือ บอกเลยว่าสวยงาม สวยงามมากจริงๆ นี่ครับ นี่คือสภาพเบาะมาแบบนี้เลยนะพี่ นี่ครับผม นี่ อันนี้เป็นแบบแคปนะ แคปเปิดได้นะ ที่นั่งแคปยังไม่มีการแกะเลยนะพี่ ยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่ครับ ยังไม่ได้แกะเลย โอ้สวยสุดๆ ใครชอบคันนี้นะครับ โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด หก สอง หก สอง แปด สอง สี่ นะครับ ผมมีโปรโมชั่นมาให้นะพี่นะ ผมมีโปรโมชั่นมาให้นะ คันนี้สุดๆ บอกเลยว่าสุดมากกับเจ้าเชฟตาหวานคันนี้นะพี่ แต่ว่าตานี่สวยมากๆจริงๆ อือหือ นี่ครับ ย้ำนะพี่ โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด หก สอง หก สอง แปด สอง สี่ หรือ ศูนย์ หก ห้า สอง สอง แปด เก้า เก้า ศูนย์ สาม นะครับพี่ วันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับพี่ สวัสดีครับ